สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การรับชมวิดีโอนำเสนอ โครงการยุวทูตความดี ฝึกจิตอาสา สานต่อปณิธานความดี ร่วมแรงร่วมใจต้านภัยโควิด -19 ของโรงเรียนโนนนารายวิทยาจังหวัดสุรินทร์ขอเชิญทุกท่าน รับชมได้เลยค่ะ
ปัจจุบันโลกของเรามีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ที่ระบาดในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย ทำให้มีผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจำนวนมาก จากสถานการณ์ดังกล่าว ส่งผลกระทบต่อสังคมและเศรษฐกิจอย่างมาก ทางกระทรวงสาธารณสุขจึงได้มีการประกาศให้โรคโควิด-19 เป็นโรคร้ายแรง เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้และตระหนักถึงการป้องกันตัว ซึ่งปัจจุบันทุกวันนี้โรคโควิด-19 ยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง และไม่สามารถควบคุมได้ ดังนั้น ภายใต้โครงการยุวทูตความดี ฝึกจิตอาสา สานต่อปณิธานความดี ร่วมแรงร่วมใจ ต้านภัยโควิด-19 กลุ่มยุวทูตวัยใสต้านภัยโควิด จึงได้คิดค้นผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมที่ช่วยป้องกันโควิด-19 โดยใช้ชื่อว่า สบู่สมุนไพร เจลแอลกอฮอล์สู้ภัยโควิด โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของการเรียนรู้แบบ Active Learning วัตถุประสงค์ของรูปแบบนวัตกรรมความดี 1. เพื่อค้นหาศักยภาพของผู้เรียน ส่งเสริมด้านจิตอาสา และการทำประโยชน์แก่ผู้อื่น 2. เพื่อพัฒนานวัตกรรมความดีสำหรับการเรียนการสอนของโรงเรียนตามบริบทพื้นที่ และเป็นไปตามความเหมาะสมจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด-19 กระบวนการการดำเนินงาน เริ่มจากรวบรวมสมาชิกที่มีความสนใจในการทำโครงงาน โดยใช้ชื่อกลุ่มว่า กลุ่มยุวทูตวัยใส สู้ภัยโควิด จากนั้นจัดประชุมสมาชิกให้ทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน พร้อมทั้งศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนรู้แบบ Active Learning และนวัตกรรมที่ช่วยแก้ปัญหาจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบัน จึงออกแบบนวัตกรรม ประกอบด้วย 2 นวัตกรรมคือ สบู่ล้างมือสมุนไพร และเจลแอลกอฮอล์สู้ภัยโควิด -19 ซึ่งได้รับการอบรมจากวิทยากรทั้งสองท่าน 1. นางสาวกนกวรรณ มลัยทอง วิทยากรอบรมการทำสบู่สมุนไพร ซึ่งมีความรู้ ความสามารถในการทำสบู่เป็นอย่างดี ถ่ายทอดให้นักเรียนได้รู้ถึงขั้นตอนและกระบวนการทำสบู่สมุนไพร พร้อมทั้งถอดบทเรียนจากการทำกิจกรรมได้ เป็นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นฐาน และได้ผลิตภัณฑ์เป็นสบู่สมุนไพร ซึ่งเป็นประโยชน์แก่นักเรียน สามารถผลิตเองไว้ใช้ภายในครัวเรือน ลดค่าใช้จ่าย และนำสมุนไพรที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาประยุกต์ใช้ได้อีกด้วย ซึ่งสบู่เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นที่ต้องใช้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 2. นางรัตน์ประภัส ขันงาม พยาบาลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านหนองใหญ่ ตำบลหนองหลวง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ ได้อบรมเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด -19 เกี่ยวกับขั้นตอนการล้างมือ 7 ขั้น และสาธิตวิธีการทำเจลล้างมือแอลกอฮอล์ ซึ่งกลุ่มยุวทูตวัยใส สู้ภัยโควิด ได้ลงมือทำด้วยตนเอง เป็นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวนักเรียนเองและผู้อื่น ผลที่เกิดขึ้น จากผลการดำเนินงาน เป็นไปตามเป้าหมายและจุดประสงค์ของโครงงานที่ตั้งไว้ ผลิตภัณฑ์ หรือนวัตกรรม สบู่ล้างมือสมุนไพร และเจลล้างมือแอลกอฮอล์ ได้จากการลงมือปฏิบัติจริง ของกลุ่มยุวทูตวัยใส สู้ภัยโควิด ทั้งยังมีการถอดบทเรียนจากนวัตกรรมที่ได้จัดทำขึ้น สามารถนำเสนอต่อที่สาธารณะได้ มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี มีการทำงานกลุ่มที่ดีและเป็นระบบ พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลา เพื่อมีเป้าหมายเดียวกันในการเป็นผู้ให้ที่ดี เพราะกลุ่มยุวทูตวัยใสสู้ภัยโควิด ต่างตระหนักแล้วว่า นวัตกรรมทั้งสองอย่างที่นักเรียนได้จัดทำขึ้นมานั้น ผู้บริหาร คณะครู พร้อมกลุ่มยุวทูตวัยใสสู้ภัยโควิด จะได้นำไปมอบช่วยเหลือและบริจาคให้แก่จุดบริการต่างๆ ได้แก่ ศูนย์พักพิงใจ กักตัวผู้ที่เข้าพื้นที่ในอำเภอโนนนารายณ์ เพื่อใช้เป็นประโยชน์ต่อไป
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จากกิจกรรมกลุ่มยุวทูตวัยใสสู้ภัยโควิด ได้จัดทำสบู่สมุนไพรและเจลแอลกอฮอล์ได้นำไปมอบให้ผู้ที่มีความเสี่ยงสูง ในศูนย์กักตัว 14 วัน ของอำเภอโนนนารายณ์เป็นประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ กลุ่มยุวทูตวัยใส จะตั้งใจทำความดี มีจิตอาสา มีความสามัคคี ดังพระราชดำรัสที่ว่า บ้านเมืองไทยสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ได้ดี เพราะว่าจิตใจสามัคคี การแสดงออกซึ่งสามัคคี ถ้าตราบใดเราสามัคคี ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันไว้ได้ เราก็จะมีความสุขตราบนั้น